อะไรนะครับ เราก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ขออนุญาตเก็บกิ่งไม้นะครับ ถ้าเราแพ้นะครับเรารู้ชะตากรรมเราไม่สามารถพลิกเกมได้แล้วนะครับ ถ้าเขายังยืนบนให้เราเนี่ยทำ ให้เขาเยาะเย้ยเราหมดแล้ว เราก็ทำ เหมือนเราจะใจดีให้นะครับ หนุ่ม โอ้
ฮะ แต่มันเย็นแล้วได้ทำไมเนี่ย จริงๆจะต้องขาย
น้ำหอมเก่งนะครับ น้ำหอมเก่ง
ขายนมได้2,400
นะครับผู้สืบสวนคนนี้เก่งมากเลยครับ E B E R ก็ไม่รู้หรอกชื่ออะไรนะครับ แต่ก็เก่งที่สุดเลยนะครับคนนี้
2432
ยกนิ้วให้เลยนะครับ ไปต่อนะครับแล้วก็จำแล้วนะครับยากมากแล้วก็ ขอเล่นแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มากมากบ๊ายบายนะครับสำหรับมันก็ขอบ๊ายบายไว้แค่นี้ครั้งนี้ขอจบก่อนนะครับตอนนะครับ
เงินยังไม่ลง
เป็นคลิปแรกที่ได้ทำเลยนะ ก็ทำกิจกรรมนะครับ ครับกิจกรรม โอเค คูปองเรียบร้อย ตัวที่ผมชอบนะก็มีแค่ไม่กี่ตัวหรอก หนึ่งก็คือน้องถุงนะครับ ครับน้องถุงคนเดียวเลยครับเอาใจให้น้องถุงคนเดียว ครับเหมือนตังเราก็ใกล้จะครบ1,000แล้ว ก็วันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรสีเขียวอะไรมากมายมาก นักนะครับวันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับโหวต ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับว่ากิจกรรมอันนี้มีวันอยู่ถึงวันไหนนะครับ ถึงวันที่5เดือน5นะ ก็วันนี้นะครับเมื่อวันนี้วันที่2เราก็ใกล้จะครบแล้วนะคะเพลง นะครับขออนุ ตัวดิฉันนั้นขออนุญาตกันนะคะภายใต้หน้ากากของฉันนะคะสวยงามอลังว่า ไม่ปรากฏใช่นะคะขอให้ลูกค้าเพลงนะคะขอบคุณที่มาดูภาพยนตร์ของเรานะคะ สรุปที่เรื่องที่แกเราทำมาคือเรื่องภาพยนตร์ของ
พี่ไม่เอาตังค์เมีย
ขอลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
พี่ผิดเหรอที่พูดอย่างเงี้ย